นะคะขอกราบเรียนเชิญนายแพทย์ธงชัยเลิศวิไลรัตนพงศ์รองอธิบดีกรมอนามัยค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่นะคะใน วี ที อาร์ นะคะเราเห็นมาแล้วนะคะว่าทำไมถึงต้องมีนะคะพรบฉบับนี้นะคะแนวความคิดจุดเริ่มต้นคืออะไรนะคะคนไทยจำเป็นต้องมีหรือไม่ขอกราบเรียนเชิญท่านค่ะ
ครับขอบคุณครับก็เรียน สื่อมวลชนแล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมนะครับก็จะบอกว่าผู้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมคิดว่าเมื่อกี้เราเห็น วี ที อาร์ เห็นข้อมูลเยอะแล้วนะครับก็มีคำถามเยอะครับว่าแล้วประเทศไทยมีความจำเป็นที่จะต้องมี กฎหมายมาคุ้มครองไหมนะครับจริงๆคงมีที่มาครับว่า ในข้อมูลที่เราทำอยู่เนี่ยเราไม่ใช่คิดเอาเองนะครับมีงานวิจัยที่สนับสนุนว่าทำไมคุณแม่ของประเทศไทยเองให้ ลูกกินนมในสัดส่วนที่ยังต่ำนะครับ ประเด็นที่สำคัญในสองในสามประเด็นก็คือเรื่องของคุณแม่เองเข้าใจคิดว่า นมผงดีเท่านมแม่นะครับกับอีกอันหนึ่งคุณแม่เข้าใจคิดว่านมแม่ไม่เพียงพอ ซึ่งในข้อเท็จจริงทั้งสองอันนี้ไม่ไม่ถูกต้องแต่ มีอิทธิพลมาจากหลายๆประเด็นนะครับส่วนสำคัญส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการการโฆษณาการส่งเสริมการตลาดเพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลแบบนี้เนี่ยเราเลยต้องมีกฎหมายเข้ามาปกป้องนะครับเราไม่ได้ไป อย่างที่คุณลอล่าใช้คำเราไม่ได้ไปทำร้ายใครเราไม่ได้ไปว่าใครแต่เราขอปกป้องเอกสิทธิ์ของนมแม่ไว้ ไม่ให้ ความเข้าใจผิดมันเกิดขึ้นนะครับนี่คงเป็นประเด็นที่สำคัญที่เรามีความพยายามผมคิดว่าเป็นภาพทั่วโลกนะครับไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยประเทศเดียวที่ทำแบบนี้นะครับก็ ทำกันมาทั่วโลกครับ
ทีนี้มาเจาะลึกค่ะคุณแม่นั่งอยู่ในที่นี้หลายท่านเลยนะคะคงอยากจะทราบว่าพรบฉบับนี้นะคะมีสิ่งใดที่คุณแม่ควรจะรู้นะคะว่าอะไรที่เราทำได้อะไรที่เราทำไม่ได้อะไรที่เราควรจะร่วมส่งเสริมสนับสนุนค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
จริงๆถ้าพูดถึงพรบฉบับนี้เนี่ยคงไม่ค่อยได้เกี่ยวกับทุกๆท่านมากนักนะครับส่วนใหญ่สาระสำคัญจะเป็นเรื่องของการไปควบคุมการส่งเสริมการตลาดของบริษัทนะครับที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับโดยทั่วไปพวกเราอาจจะไม่เกี่ยวแต่จะมีบ้างที่ อาจจะบอกว่าบริษัทเองอาจจะมีกระบวนการบางอย่างที่ทำให้เราเข้าใจผิดหรือว่าใช้เราเป็นเครื่องมือบางส่วนนะครับดังนั้นในการออกพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยก็เลยจะมี ข้อมูลที่สำคัญอยู่สองส่วนส่วนที่หนึ่งคือเรื่องของการโฆษณานะครับตรงโฆษณาเนี่ยจะห้ามทุกคนนะครับเขาใช้คำว่าห้ามผู้ใด โฆษณา นมผงนะครับนมที่เป็นของทารกนะครับตรงนี้เป็นเป็นส่วนสำคัญ จริงๆถามว่า มันเยอะไปไหมหรือว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำ เกินไปหรือเปล่านำเรียนทุกท่านว่า ก่อนที่จะมีพรบฉบับนี้เนี่ย โดยกฎหมายของอาหารที่มีของประเทศไทย ห้ามโฆษณานมผงสำหรับทารกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพรบแบบนี้ไม่ได้ห้ามมากกว่าเดิมยังห้ามเหมือนเดิมคุณแม่ปฏิบัติอย่างไรที่เคยทำอยู่ก็ทำได้เหมือนเดิมนะครับแต่สิ่งที่ห้ามเพิ่มนอกจากเรื่องของโฆษณาในในกฎหมายฉบับนี้คือห้ามการส่งเสริมการตลาดคือการลดแลกแจกแถมนะครับการเข้าไปติดต่อคุณแม่โดยตรงถามว่าทั้งหมดทั้งปวงที่เราห้ามเนี่ยมันเราคิดเอาเองไหมคงไม่ใช่มันมีที่มาที่ไปของกระบวนการที่ทำให้คุณแม่เข้าใจผิดอย่างที่ผมนำเรียนเมื่อสักครู่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเขียนเราก็เขียนตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้นที่สำคัญครับเราไม่ได้เขียนมากกว่า เอ่อ เรียกว่าเป็นข้อตกลงในระดับนานาชาตินะครับที่ที่จะมีข้อตกลงในทั่วโลกว่า ในแง่ของการควบคุมการส่งเสริมการตลาดทั่วโลกเนี่ยควรจะต้องทำแค่ไหนที่เราเรียกว่า International Code เรื่องของการควบคุมตรงนี้เพราะฉะนั้นที่เราทำอยู่เนี่ยอาจจะบอกว่าน้อยกว่าที่กำหนดไว้ในในข้อตกลงด้วยซ้ำไปนะครับ
คือพูดง่ายๆว่าใครๆก็ทำกันทั่วโลก
ใช่ครับต้องครับ
นะคะเราไม่ได้เข้มงวดกว่าเลยนะคะเราก็อยู่ในมาตรฐานเดียวกัน
ไม่ได้เข้มงวดกว่า ใช่ครับ
พูดภาษาเดียวกันกับคนทั้งโลกนะคะ
อาจจะบอกว่าน้อยกว่าด้วยซ้ำไปในบางประเด็นนะครับ
ค่ะหรืออาจจะสรุปได้อีกอย่างหนึ่งนะคะว่าพรบนมผงนะคะไม่ได้ห้ามจำหน่ายนะคะค่ะ
ยืนยันครับว่าในพรบนี้ไม่ได้พูดถึงการจำหน่ายนะครับเราพูดถึงการโฆษณาและการส่งเสริมการตลาดเพราะฉะนั้นนมผงยังจำหน่ายได้ ในทุกพื้นที่ในประเทศไทยนะครับตั้งอยู่บนเชลฟ์ได้ทุกอย่างนะครับจริงๆข้อที่ห้ามถ้าดูคุณแม่อาจจะบอกว่าอาจจะไม่เห็นอีกในอนาคตก็คือ การลดราคาที่เขียนว่าห้าร้อยลดเหลือสี่ร้อย แต่เราไม่ได้ห้าม ลดราคานะครับคือถ้าบริษัทจะลดต้องลดเลยครับ จะลดเหลือสามร้อยห้าสิบเขียนเลยครับสามร้อยห้าสิบแต่ห้ามเขียนว่าสี่ร้อยกากบาทแล้วก็สามร้อยอย่างนี้มันเป็นกระบวนการทางการตลาดเพื่อ ชักจูงหรือว่าเชิญชวนให้เราไปใช้สินค้าสังเกตพวกเราจะรู้สึกว่าถ้าร้านไหนลดเราเราให้ความสนใจนะครับอันนี้ก็เป็นกระบวนการทางการตลาดซึ่งมีการศึกษามาแล้วว่าเราไม่ควรจะให้กระบวนการเรื่องเหล่านี้มีอยู่นะครับก็เลยตัดตรงนั้นออกไป
ค่ะสิ่งที่ท่านพูดนะคะสำคัญมากค่ะเพราะว่ามันเป็นความหมายในนัยยะว่าคุณแม่ต้องรู้เท่าทันสื่อนะคะและสื่อหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์ก็คือสื่อในเรื่องของ
ต้องครับ
price นะคะหรือการใช้กลไกทางราคามาเป็นตัวกำหนดการตัดสินใจของผู้บริโภคนะคะบางทีเราอาจจะคิดว่าแม้เข้าใจดีจังเลยนะคะนี่เป็นสิทธิพิเศษของเราแต่จริงๆแล้วนั่นก็คือหนึ่งในกระบวนการทางการตลาดของสินค้านั่นเองนะคะดังนั้นคุณแม่ในยุคนี้ก็คือจะต้องตามเท่าทันสื่อให้มาก
ต้องครับจริงๆประเด็นนี้ยังอยากนำเรียนอย่างนี้ครับว่า ด้วยกระบวนการของการออกกฎห มายตรงนี้เนี่ยทำให้อาจจะว่าทำให้ต้นทุนของบริษัทจะลดลง ในแง่ของการที่จะเอาไปใช้โฆษณาในแง่ของการที่จะเอาไปใช้การส่งเสริมการตลาดนั้นสุดท้ายในระยะยาวผมคิดว่านมผงจะต้องลดราคาลงนะครับคือเราอย่างที่บอกเอ๊ะทำไมลดได้ลดได้นะครับแต่ห้ามใช้วิธีกระบวนการทางการตลาดและถ้าต้นทุนลดลง ในแง่ของการควบคุมโดยทางรัฐเองกระทรวงพาณิชย์เองก็คงต้องเข้ามาดูนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าในอนาคตจะเห็นภาพตรงนี้เกิดขึ้นคือนมผงในประเทศไทยจะมีราคาถูกลงครับ
ดังนั้นยืนยันนะคะว่าทุกท่านในที่นี้นะคะกรุณาส่งแมสเสจเดียวกันนะคะว่าพรบนมผงนะคะไม่ได้ห้ามจำหน่ายนมผงแต่คุ้มครองและขอความดูแลกำกับในการเข้มงวดกับการโฆษณาและการตลาดของธุรกิจนมผงพูดอย่างนี้ถูกต้องนะคะ
ครับ
ค่ะ
ต้องครับ
ค่ะดังนั้นค่ะในวันนี้นะคะท่านจะมีอะไรทิ้งท้ายไว้ไหมคะ
ก็ยังอยากฝากเรื่องของนมแม่อย่างที่เมื่อกี้ทุกท่านพูดถึงนะครับคงอยากจะ ให้ข้อมูลนิดเดียวว่าการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ยเป็นต้องบอกว่าเป็นความพยายามของคุณแม่นะครับ คุณแม่ท่านหนึ่งจะจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้ต้องมีความตั้งใจมากนะครับในการที่จะทำตรงนั้นแต่ลำพังความตั้งใจคุณแม่อย่างเดียวอาจจะยังไม่พอเพราะว่ายังมีอุปสรรคปัญหาอีกหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากฝากทุกท่านครับว่า ครอบครัวต้องสนับสนุนโดยเฉพาะสามีและก็คนที่บ้านนะครับที่ต้องช่วยกันจะช่วยเรียกว่าเป็นกำลังใจอย่างไรนะครับ ครอบครัวพอแล้วยังผมคิดว่ายังไม่พออีกนะครับสังคมภาพรวมต้องช่วยด้วยครับผมว่าเราต้องสร้างอย่างที่เมื่อกี้ท่านท่านท่านรัฐมนตรีได้พูดถึงนะครับทำให้เรื่องนมแม่เป็นเรื่องธรรมชาติของเป็นเรื่องปกติของของประเทศไทยนะครับทุกวันนี้เราลองดูสิครับว่าเรื่องนี้ปกติหรือยัง ถ้ามีคุณแม่ท่านหนึ่งมานั่งให้นมลูกอยู่ข้างหน้าตรงนี้เนี่ย ท่านจะรู้สึกอย่างไรนะครับอันนี้ฝากให้คิดนะครับว่าท่านรู้สึกอย่างไรท่านรู้สึกว่าแปลกหรือไม่แปลกอย่างไรนะครับถามว่าแล้วเราอยากให้รู้สึกยังไงเราอยากให้รู้สึกชื่นชมครับนี่คือสิ่งที่ควรจะมีใน ในสังคมไทย เป็นประเด็นสำคัญครับ
จริงที่สุดเลยค่ะขอกราบขอบพระคุณท่านนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นายแพทย์ธงชัยเลิศวิไลรัตนพงศ์นะคะรองอธิบดีกรมอนามัยค่ะ